PSI ชัด1,000,000%โพลิแซดของแท้ คุณผู้ชมค่ะฟังเสียงดูวุ่นวายคึกคักเหลือเกินค่ะสำหรับอีกหนึ่งกลุ่ม TO และก็รามคำแหง159 นะคะ70 กว่าชีวิตค่ะที่มาร่วมล่องแก่งกับเราในครั้งนี้นะคะโอ้โหต้องบอกว่าเขาจะคึกคักวิดไว้ตลอดเวลาแม้แต่การเก็บ RC นะคะซึ่งมันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยแต่เขาก็สามารถที่จะสร้างมันตื่นเต้นได้นะคะดูแต่ละคนแข่งขันกับเอาชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ต้องบอกว่าทุกๆเกมค่ะตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงบ่ายเลยคึกคักมากๆเลยสำหรับกลุ่มนี้นะคะเพราะเขาบอกว่ามีตัวจี๊ดในทุกๆสีทุกๆกลุ่มเลยนะคะจะเป็นอย่างไรนะไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราล่องแก่งมาเรียบร้อยนะคะเราก็มาขึ้นท่าที่ Paradise Resort ค่ะต้องบอกว่าโหสนุกสนานมากเลยระยะเวลา ระยะทางเนี่ยประมาณ 4-5 กิโลแต่รู้สึกว่ามันเร็วมากนะคะเนื่องจากว่าคณะทัวร์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกสนานกลั่นแกล้งกันตลอดเวลาแม้ว่าจะน้ำเชี่ยวนะคะแต่เขาก็ไม่หวาดหวั่นค่ะแต่สิ่งที่สัมผัสได้นะคือธรรมชาติจริงๆนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวแต่ไม่ได้อันตรายมากนะคะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมันแบบน้ำมันไหลเย็นอะแล้วเห็นต้นไม้เห็นภูเขาเห็นริมข้างทางที่เป็นรีสอร์ทนะคะก็มีนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็มาเล่นน้ำกันโอ้ยเยอะแยะมากมายดูสนุกมากนะคะถ้าใครที่จะมาเที่ยวแก่งกระจานก็มาเล่นกิจกรรมล่องแก่งแบบนี้ได้นะคะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มจะฟรีสไตล์แล้วแหละนะคะสำหรับ คณะทัวร์ของเรานะคะ ทีมเพื่อนช่างของเราบางคนก็จะเล่นน้ำสนุกสนาน บางคนก็อาจจะพักนะคะ ดื่ม น้ำดื่มเย็นๆนะคะ หรือทานของว่างนะคะ เอาแรงเอาแรง เพราะว่าเย็นนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอีกหลาย ๆ กิจกรรมค่ะ ที่เรียกได้ว่าสนุกสนานเขามีธีมในการจัดงานด้วยนะ เป็นชุดนอน แต่จะหรูหราเลิศอลังการแค่ไหนเนี่ยต้องติดตามค่ะ แต่ช่วงนี้เนี่ยพักเบรกไปคุยกับเพื่อนช่างหน่อยดีกว่า ว่าเขารู้สึกยังไงกับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ บ้านนี้เป็นไงบ้างคะสนุกสนานหรือเปล่า
สนุกค่ะ
สนุกมากเลยครับ
สนุกค่ะโอ้โห หวาดเสียวหรือเปล่าคะ
หวัดเสียวเหรอไม่หวัดเสียวค่ะสบายสบาย
สบายสบายแต่น้ำมันเชี่ยวนะคะ
น้ำเชี่ยวว่ายน้ำเป็นบ้างนิดหน่อย
อุ้ยว่ายน้ำเป็นนี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อ้าว บ้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าภาพด้วยในการจัดงานครั้งนี้พาทีมงานมาพาเพื่อนช่างมา กี่คนยังไงคะ
ก็ประมาณ 30 ท่านค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้มาวันนี้เนี่ยรู้สึกฟัง feedback จากคุณแบบลูกค้าของเราบ้างหรือยังรู้สึกยังไง
ก็ท่าทางจะน่าสนุกนะคะ เพราะวันนี้เสียงดังเจียวจ้าวมากค่ะ
เสียงดังเจียวจ้าว สุดๆอะทีมนี้อ่ะแล้วโดยส่วนตัวพี่อ้อยล่ะ
ก็สนุกค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันเพิ่งเคยมาล่องแก่ง
แล้วไงมาล่องแก่งแปลว่าชอบกิจกรรมล่องแก่งที่สุดเลย
ก็ชอบค่ะ เดี๋ยวก็ติดใจจะมาอีก
โอ้จะมาอีกจะมาอีกอ้าวขออนุญาตย้ายมาคนนี้ว่างนี่ต้องบอกว่าเป็นพ่องานสำหรับ
ครับ
TO เองเนี่ยเป็นครั้งที่2ที่เราเจอกันครั้งแรกก็คือที่ผางามนะคะครั้งนี้เนี่ยกับคอนเซปต์การจัดงานกับรูปแบบแบบนี้โอเคไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับโอเคครับสนุกมากครับผมแล้วก็หน้าร้อนนี่คือล่องแก่งนี่เย็นฉ่ำ
ถูกต้องน้ำมันเย็นมากนะคะ
ครับผม น้ำเย็นมากเลยนะฮะธรรมชาติที่นี่ยังดีอยู่
รู้สึกว่ามันแบบสั้นไปไหมระยะทางที่เราล่องแก่งลงมาเนี้ย
อ๋อพอดีครับพอดี
พอดีนะโอเคโอเคเพราะเรายังมีอีกหลาย
ครับผมครับ
ๆ กิจกรรมให้ติดตามฝากความประทับใจถึงทีมงานของเรารวมถึงลูกค้าของเราที่พามาวันนี้หน่อยสิคะ
ใช่ครับใช่ ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานพิทไอนะครับก็ยังให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังมีความสนุกสนานและสนุกสนานมากขึ้นกว่าทริปเดิมอีกหวังว่าทริปหน้าคงได้ร่วมกันแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่แล้วครั้งหน้าเราจะต้องเจอกันแน่นอนโอเคขอบคุณ
นะครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับผม
ทำไมคะดูท่าเหมือนจะหมดแรงทั้งสองคนเลย
ก็เนี่ยครับ
ทำอะไรมั่งเนี่ย
พอสมควร
ฮะเขาให้พาย
พาย
เต็มที่
เรือ
พายเรือครับ
เป็นผู้ชาย
ทำไมเหรอเป็นผู้ชายจะต้องพายเรือนะผู้หญิงต้องนั่งยิงเรืออย่างเดียวเลย
ใช่
สนุกไหม
สนุกครับ
แล้วเห็นพาครอบครัวมาด้วยแล้วไหนล่ะครอบครัวเรา
มันมาก พาครอบครัว ตอนนี้พักผ่อนอยู่ข้างบน
อ๋อพักผ่อนนะพักผ่อนเพื่อเรียนรู้อะไรงี้ก็พาเด็กน้อยมาด้วย
พอดีลูกหลับ ครับผม ใช่ครับ
แต่คือเรามาลุยเต็มที่แหละ
ลุยเต็มที่ครับ
อ๋อหอบแฮกๆกันเลยทีเดียว
อืม
อ่ะคนนี้บ้างรู้สึกว่าเนี่ยจะพยายามเก็บพุงอยู่นะเราเนี่ย
ครับ ครับ ตอนนี้
สนุกไหม
สนุกครับ
ชอบกิจกรรมไหนมากที่สุด
ชอบทุกกิจกรรมครับ
ชอบทุกกิจกรรมและชอบทุกครั้งที่มากับ
ครับผม
PSI ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ครั้งหน้าเจอกันแน่นอน
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกิจกรรมครั้งนี้จะเกิดขึ้นแบบมันฮาอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้าขาดแม่งานคนนี้ค่ะกำลังขมักเขม้นในการที่จะทำอะไรคะพี่ก้อง
จะซ้ำเลยเหรอ
กำลังเตรียม
คืออะไรคืออะไร
มาร์กหน้า
มาร์กหน้า
ลูกค้าเราเนี่ยไปเจอแดดมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องฟื้นให้เขานิดนึง
อ๋อ
ก็เลยเตรียมนี่ค่ะสูตร ธนาคา
ว้าว
ผสมด้วยโยเกิร์ตผสมด้วยน้ำผึ้ง
ไม่ใช่ทอดมันนะคะเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นเพราะว่าของเราสาวสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ผู้หญิงเยอะ
ใช่เราก็เป็นห่วงผิวหน้าเขานิดนึง
อ๋ออุ้ยตายแล้วใส่ใจทุกรายละเอียดผู้หญิงคนนี้
ทุกรายละเอียดจ้า
นะคะสำหรับคอนเซปต์การจัดงานครั้งนี้รู้สึกว่าแต่ละกิจกรรมนี่คุณจะแบบว่าแฝงแง่คิดไว้ด้วยอย่างนี้เราเป็นการพักผ่อนเพื่อเรียนรู้ยังไงบ้างคะพี่กุ้ง
จ้า พักผ่อนเพื่อเรียนรู้เนี่ยก็คือในการเล่นของแต่ละเกมเนี่ยพี่ว่ามันมีแง่คิดของมันอยู่
อืม ค่ะ
นะคะที่จะสามารถเอาไปปรับใช้
อือฮึ
กับการทำงานกับการดำรงชีวิต
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นในทุกๆเกมเนี่ยตั้งแต่การแนะนำตัวเนี่ยก็คือเริ่มต้นให้
ค่ะ
กล้าคุยกับคนที่เราไม่เคยรู้จัก
โอ้ใช่
ฝึกที่จะตั้งคำถามซึ่ง่เป็นจุดเริ่มต้นนะของการทำทุกสิ่งอย่าง
ใช ค่ะ ใช่ใช่
การที่เราจะขายของเราจะติดต่อสัมพันธ์กับแม้กระทั่งการดูแลคนในครอบครัวหรือองค์กรเดียวกันก็ต้องเริ่มจากการสื่อสาร
ใช่ ต้องคุยกันใช่
เริ่มจากการตั้งคำถาม
ค่ะ
ค่ะก็พยายามที่จะเอาเกมที่สนุกด้วยแล้วก็ให้สาระด้วย
คือ ค่ะ ค่ะอู้รู้สึกจะวางมวยกันแล้วค่ะ
นะคะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คือทุกคนที่มาเนี่ยคือต่างที่ต่างถิ่นต่างร้านอาจจะเจอหน้ากันบ้างแต่ไม่เคยพูดคุยกันแต่พอเกมนี้ปั๊บเขาได้รู้จักกันแต่แน่นอนคือมันมีอะไรที่มากกว่านั้น
ใช่ อืม
แล้วนอกจากนั้นค่ะที่เรามาจัดที่นี่แก่งกระจานกิจกรรมต่างๆที่เราจัดรู้สึกจะโหดมันฮาไปไหมคะพี่กุ้งคะ
โหดไหม โอ้ก็คือให้สมกับคำว่าแก่งเนาะแก่งเนี่ยด้วยอารมณ์มันก็คือผจญภัย่
อืม มันใช มันต้องสุดขีด
ผจญภัยแล้วการเที่ยวแบบเนิบๆเนี่ยพี่ว่าทุกคนก็เที่ยวได้อยู่แล้ว
อันนั้นไปธรรมะดีกว่าไหมไปเข้าวัดอะไรเงี้ย
เอ อประมาณนี้แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยพี่เชื่ออย่างนี้ทุกครั้งที่พี่จัดงานเนี่ยไอการเที่ยวเปลี่ยนที่กินที่นอนเนี่ยใครก็ทำได้ลูกค้าเรารวยๆทั้งนั้น
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ ถูก
นะคะการมาเปิด
เขามีตังค์ที่จะไปซื้อไปเที่ยวที่ดีๆ
ได้แน่นอนแต่การที่เราจะทำกิจกรรมที่มันจะผจญภัยหรือว่าการรวมทีมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันน้อยนะพี่ก็เลยไปเน้นในเรื่องของการรวมตัวกันซะมากกว่า
อืม อืมอืม
การเที่ยวการพักผ่อนส่วนตัว ก็จะน้อยนิดนึงเพราะฉะนั้นมากับพี่เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเริ่มชินแล้ว
ค่ะ ใช่ <laughs> ก็จะเหนื่อย
ว่ามันจะโหด ก็จะเหนื่อย
<laughs> ก็จะเหนื่อยกลับไปแต่สนุกแล้วทุกคนประทับใจนะคะอ่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะดีใจ
ให้พี่กุ้งฝากนิดนึงนะคะสำหรับคุณลูกค้าอื่นๆที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมกับ PSI แบบนี้
ก็อาจจะต้องคอยติดตามข่าวสารจากทางสาขานะคะซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวทั่วประเทศก็คงจะกระจายกันออกไปนะคะไม่ใช่เป็นที่ใดที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆทุกสาขาเนี่ยพี่ว่ามีความตั้งใจและอยากจะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่างน้อยเนี่ยตัวเราเองเราก็ได้ฝึกตัวเองไปด้วย
ค่ะ ใช่
นะคะแล้วก็ลูกค้าได้รับความสุขสนุกสนานก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป้าหมาย
อืม
นะคะที่จะทำให้ลูกค้าเองคือได้ทั้งในแง่ของทางธุรกิจแล้วก็ได้ในแง่ของความสัมพันธ์ส่วนบุคคล
ใช่ ใช่ ไหนๆเราก็รู้จักกันแล้วเนาะเป็นคนในชุมชนคนดาวเทียมของเรามาร่วมกิจกรรมแบบนี้มากกว่าที่จะไปสัมมนาอย่างเดียวนะคะก็จะเป็นอารมณ์ที่มันแตกต่างแล้วก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะขอบคุณพี่กุ้งค่ะ
เออ ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
ทริปครั้งนี้สุดยอดเลยครับ
กับการมาร์กหน้าเนี่ยเหรอคะ
ไม่ครับ
คุณอย่าทำหน้าย่นสิคุณอย่าทำหน้าตึงไว้ตึงไว้
ทริปนี้สุดยอดมากเลย ไม่เคยเลยครับเนี่ยมาร์กหน้า สุดยอดเลยยังไม่เห็นหน้าตาตัวเองแล้วเป็นยังไง
มาร์กหน้า
ดูบัตรต่างด้าวเลย
อาจจะไม่ใช่มาร์กหน้าทองคำนะคะ แต่รู้สึกว่าจะต้องออกมาหล่อแน่นอนอะไรเงี้ย
ครับ ครับผมครับ
กับคนนี้ล่ะคะเป็นไงบ้างเห็นโดดน้ำตุ้ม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 เลย
ก็โอเคครับ มีแบบ เบียน relax ชีวิตบ้าง
ใช่ไหมปลดปล่อยอะไรเงี้ยทำไมขายจานมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ปลดปล่อยครับ ก็ไม่ได้เครียดครับผม แต่ว่าบางทีมันก็มีบ้างอะกับลูกค้าที่ว่าเราไปบริการบางทีกลัวไม่ได้ดั่งใจ
เอากับลูกค้า อ๋อวันนี้ที่เขาวินมานี่ระบายหมดเลย
เรียบร้อยหมดเลยครับ
อ๋อเรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> ครั้งหน้าจะมาอีกไหมกับ PSI
มาตลอดเลยครับ
พี่มันเป็นไงบ้างดูสนุกสนานมากๆเลย
สนุกเหมือนเดิมครับ
ที่สุดอะคนนี้
ดีฮะ
ขนพลังมาจากไหนมากมายคะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เจออย่างนี้ที่ไรก็เป็นอย่างนี้ทุกทีครับ
<laughs> คือไม่ ใช่ไหมอดใจไม่ได้ที่เราจะต้องแบบว่าเป็นคนแบบว่าที่จะต้องสนุกสนาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำไงได้พีไอเขาสนุกอะเนาะ
อันนี้
ทำไงได้
นะบอกเล่าความประทับใจให้คนอื่นได้รู้หน่อยสิ
<laughs> อ่า ความประทับใจครับ มันพูดไม่พูดมันอยู่ในนี้หมดแล้วอะครับ มัน
พิสูจน์แล้ว
ที่สุดแล้วอะครับมันไม่ต้องเป็นคำพูดอะครับมันออกมาจากการกระทำเลยดีกว่า
นี่ อ้าวสังเกตดูแล้วกันนะคะกับภาพบรรยากาศนะคะว่าคนนี้เนี่ยเขาสนุกสนานแค่ไหนนะคะขอบคุณพี่ฟังขอให้หล่อๆนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ปกติอ่ะนิกไม่ค่อยเห็นเฮียสองมาออกกิจกรรมแบบนี้เลยอ่ะทำไมวันนี้มาได้ล่ะ
หลวมตัวมาปกติไหมนะ
ล้มตัว ทำไมคะพี่ตาไปดึงตัวมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่เขาเป็นผู้จัดการร้านไงเขาต้องอยู่ร้าน
อ๋อปกติคือให้เก็บตังค์ตลอดเลย
ใช
ใช่ใช่
่
แบบช่วงชั่วโมงล้านลาชั่วโมงมีความสุขในขอเรามาคนเดียวอะไรเงี้ย
ใช่
กับกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้าง
อ่ะดี
อู้สนุกมาก
ดีครับตื่นเต้นดีครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมัน
มัน
ชอบกิจกรรมไหนมากที่สุด
ล่อง ล่องเรือล่องแก่งนะ
ล่องแก่ง อ๋อล่องแก่งที่ตาละคะ
ค่ะเหมือนกัน
อ๋ออ่ะแล้วครั้งหน้าเนี่ยจะมาไหมจะปิดร้านมาไหมถ้ามีกิจกรรมกับ
ตื่นเต้นดี
PSI อีก
ต้องดูโปรก่อนเนอะโปร
เอา
โอ้ย
หนักก็เปล่า
ก็ว่ากันไปเรื่องของธุรกิจ เป็นไงสนุกไหม
สนุก
สนุกกับกิจกรรมไหนมากที่สุดอ่ะ
ล่องแก่ง
ล่องแก่งทำไมล่องแก่งได้กระโดดน้ำกับเขาปะ
เออไม่กระโดดช่วยกันพาย
ช่วยกันพายใช่ไหมทำไมน้ำเข้าเรือเหรอ
วิทน้ำเข้าเรือโดนสาด
ไอ้ยะก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาอะไรอย่างเงี้ย
แกล้งกันไปแกล้งกันมา
อยู่สีฟ้านี่รู้สึกว่าคะแนนนำด้วยนะ
ที่หนึ่ง
ไอ้ยะที่หนึ่งเขากล้ามากสีม่วงหรอก
สีฟ้า
ข่ม กันนิดนึงข่มกันนิดนึง
สีฟ้าที่หนึ่ง
เขาให้เก็บ RC ด้วย
เรียบร้อยคนแรกเลย
เก็บมาครบใช่ไหม คนแรกด้วย
ทีมแรกเลย
โอ้
นี่
นี่ดูวี่แววเขานี่จะเอาชัยชนะไป
ทนายเอาชัยชนะกลับบ้าน
แน่นอนอะไรเงี้ย ฝากความประทับใจถึงคนอื่นที่ไม่ได้มาหน่อย
ก็ มาทริปนี้นะครับ ผมว่าสนุกมากครับ แล้วเพื่อนสนุกมากผมโอ้ทริปบอกไม่ถูกที่นี่
ค่ะ
<laughs> สนุกมาก <laughs> บอกได้คำเดียวครับว่าสนุกครับ
ต้องมาสัมผัสเองอะไรเงี้ยจ้ะ
ใช่ครับใช่ครับทริปนี้
ขอบคุณพี่ตีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
PSI จัดทุกครั้งก็ให้ความสนุกสนาน
อืม
แล้วก็ เต็มที่ทุกครั้งอ่ะครับ
ใช่
สนุกดีครับ
ครั้งหน้ามาอีกแน่นอน
ครับ ครับมาครับ
แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บอกความประทับใจบอกความสนุกสนานหน่อยค่ะ
สนุกทุกอย่างต้องเล่นด้วยทุกอย่างไม่เล่นโกรธมากๆต้องเล่นทุกอย่างไม่ให้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
นี่ ใช่ไหมใช่ไหมเรา8 ขวบเราต้องเล่นอยู่แล้ว ไม่เห็นด้วย
ใครไม่ได้มานี่เสียใจมาก
ใช่ไหม
ไม่หนูเล่นนี่หนูไม่ยอมแน่ๆทีมเล็กตอนนี้ป่านไม่ว่าง
จิมเล็กพูดบ้างจิมเล็กพูดบ้าง รู้สึกไงอะไรนะ
คราวหน้าถ้ามีงานอีกทุกคนอย่าพลาดนะคะ
อย่าพลาดนะคะ พลังสามสาวหน่อยค่ะพลังสามสาว
ปิดท้ายค่ำคืนแห่งความมันรวมมิตร คือปาร์ตี้ชุดนอน พร้อมชมการแสดงของทีมต่างๆ และสรุปปิดท้ายประกาศผลผู้ชนะ พร้อมบอกลาด้วยความประทับใจ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า มันรวมมิตรนะคะ สวัสดีค่ะ
รถไปเลย รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา รถเข้าทางตรง เจอกิ่งไม้ เจอกิ่งมะม่วง เจอกิ่งมะพร้าว เจอกิ่งอำเภอ เฮียชนเลย กิ่งอำเภอมันใหญ่ไป